สำหรับคลิปนี้ เรามาพูดถึงจุดขาย ประกันชีวิตนะครับ ประเด็นแรกเลยนะครับ ก็คือเรื่องของปัจจัยสี่ ปัจจัยสี่เนี่ยคือต้องมีเงิน แต่เงินที่ได้มาเนี่ยจากการทำงานทุกวันนี้ชีวิตของเราเนี่ยไม่มีปัญหาตื่นเช้าทุกวันสิ้นเดือนรับเงินเดือน แต่ถ้าวันใดก็ตามมีอะไรเกิดขึ้น ผิดพลาดขึ้น ทำงานไม่ได้ มีใครให้เงินเราหรือ ไม่มีคนให้เงินเราหรือไม่ จะเอาอะไรมาซื้อปัจจัยสี่ ไม่มีใครคิด คิดเมื่อช้าเกินไป ประกันชีวิตเกี่ยวข้องคือเป็นการตอบสนองปัจจัยสี่ เพราะเมื่อเราไม่ทำงานก็ยังมีเงินมาซื้อปัจจัยสี่นะครับ ในประเด็นที่สองครับ ก็คือเรื่องของภาระความรับผิดชอบ คนโสดมีภาระต้องเลี้ยงน้องหลานและตัวเอง คนแต่งงานมีภาระต้องเลี้ยงดูลูก เจ้าของธุรกิจมีภาระธุรกิจคนงาน เราแบกภาระทั้งหมดได้ ก็ต่อเมื่อทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ มาทำงานเหมือนเดิม สุขภาพแข็งแรงเหมือนเดิม ถ้าเกิดเหตุการณ์ขึ้น ใครจะรับภาระแทนเรา ประกันชีวิตก็คือการหาใครสักคนเนี่ยมารับภาระแทนเราครับ ในประเด็นที่สามครับ คนทุกคนมีความรักความห่วงใยครับ คนโสดเป็นห่วงพ่อแม่พี่น้องตัวเอง คนแต่งงานเป็นห่วงภรรยาบุตร ใครคือผู้ปกป้องสิ่งที่เรารักและห่วงใยล่ะครับ ตัวเราต้องมีสุขภาพแข็งแรง ทำงานอยู่ การประกันชีวิตเป็นการสร้างเกราะป้องกันสิ่งที่เรารักและห่วงใยครับ ตัวที่สี่ครับ เรื่องของความฝัน คนทุกคนมี ความฝันนะครับ คนโสดฝันเจริญก้าวหน้าในชีวิต นะครับ คนมีครอบครัวฝันว่าความสุขในครอบครัว คนมีธุรกิจ ฝันถึงความเจริญก้าวหน้าของในธุรกิจ ใครเป็นผู้สร้างขวัญให้เป็นจริงครับ ทุกอย่างต้องใช้เวลา พ่อแม่ขวัญว่าลูกเรียนจบ รับปริญญาบัตร ช่วยตัวเองได้ ภาพที่ลูกจะเรียนจบเป็นภาพอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า ไกลมาก ถ้าพ่อขอสัญญากับลูกว่าจะไม่ป่วยไม่เป็นอะไรตลอด ยี่สิบ ปี ไม่มีใครทำได้ครับ ถ้าไม่เป็นตามฝันอันตรายไหมครับ อนาคตของลูกก็คงต้องดับไปแล้ว แต่ประกันชีวิตเป็นการสร้างฝันใน ยี่สิบ ปีข้างหน้า ดึงมาให้เกิดในปัจจุบัน ด้วยการฝากเกิดเป็นทุนการศึกษานะครับ เพียงเล็กน้อย ภาพอนาคตก็จะเกิดขึ้นทันทีครับ ในประเด็นที่ห้าครับ นะ การสร้างหลักทรัพย์ ทำไมคนรวยคิดว่าไม่จำเป็นต้องซื้อประกันชีวิตครับ มีเงินในธนาคาร มีหลักทรัพย์มากมาย หลักทรัพย์ในรูปแบบต่างๆ อย่างเช่น ที่ดิน เงินสด ซื้อหุ้น กรมธรรม์ก็เป็นหลักทรัพย์อีกรูปแบบหนึ่งครับ แต่แตกต่างจากหลักทรัพย์อื่นทั่วไปนะครับ ด้วยคุณสมบัติ สองประการครับ ประการแรกนะครับ มันเป็นหลักทรัพย์ที่สามารถเกิดได้ในระยะเวลาสั้นที่สุดครับ ประเด็นที่สอง เป็นหลักทรัพย์ที่สามารถเกิดได้ด้วยเงินน้อยที่สุดครับ เพียงแค่ลูกค้าลงชื่อผ่านกระบวนการพิจารณาของเรา ก็จะเกิดหลักทรัพย์ทันทีนะครับ เช่น ลูกค้าคนหนึ่งทำประกัน สองร้อย ล้าน ใช้เงินน้อยที่สุดให้เกิดหลักทรัพย์ทันที สองร้อย ล้าน บาท เหตุห้าข้อนี้เกี่ยวข้องกับชีวิตด้านของการเกิดแก่เจ็บตาย เป็นตลาดที่ไม่รู้จบครับ ตลาดประกันชีวิตจะจบเมื่อไม่มีมนุษย์เกิดมาในโลกใบนี้ครับ ประเทศอื่นๆมีประกันชีวิตมาหลายร้อยปีครับ ตลาดยังไม่หมดเลย การประกันชีวิตก็คือเงินก้อนหนึ่ง เราขายอะไรครับ เราขายเงินก้อนใหญ่ด้วยการผ่อนส่งกับเรา และยังรับประกันว่าลูกค้าจะได้รับแน่นอนครับ ตัวแทนทุกคนไปพบลูกค้าได้อย่างสหภาเผย เหมือนมหาเศรษฐีมาขายเงิน จะซื้อกี่แสนกี่ล้าน เป็นประกันชีวิตของ Rabbit Life ในเครือของ บี ที เอส Group นะครับ ที่รวยที่สุดในประเทศไทยนะครับ งานของเราต้องมีความสหภาเผยนะครับ และเข้าใจในสิ่งที่เราทำ นอกจากประกันชีวิตแล้วเนี่ยที่จะตอบสนองความต้องการขั้นพื้นฐานแล้ว ประกันชีวิตก็คือเงินก้อนหนึ่งจะถูกส่งมอบให้ใครคนใดคนหนึ่งในวันข้างหน้า ประกันชีวิตก็คือรากฐานการวางแผนทางการเงิน คือการกันเงินก้อนหนึ่งเพื่อการแก้ปัญหา คือวิธีการที่แน่นอนที่สุดและประหยัดที่สุดในการเตรียมเงินก้อนหนึ่ง เมื่อมีความจำเป็นในการใช้เงินก้อนนั้นๆ บนเส้นทางของนักขายประกันชีวิตนะครับ ถ้าอยู่นานเพียงพอจะพบเหตุการณ์หลายๆอย่างทำให้เห็นคุณค่าในงานของเราครับ มาดูตัวอย่างนะครับ ในประเทศไต้หวันครับ มีหัวหน้าครอบครัวท่านหนึ่งเสียชีวิต ภรรยาเป็นม่าย ด้วยความจนเอาศพสามีไปไว้ในบ้าน วันหนึ่งแม่บ้านคนนี้ก็พาลูกสามคนเนี่ยไปกินข้าวนอกบ้าน ลูกทั้งสามคนต่างแปลกใจว่าปกติแม่ไม่ชอบกินข้าวนอกบ้าน ได้พาลูกไปกินร้านแพงที่สุด ก็ยิ่งแปลกใจและร้องเพลงคาราโอเกะ ทำไมแม่ร้องเพลงทั้งๆที่งานศพพ่อยังไม่จบสิ้น ร้องเพลงเสร็จหญิงม่ายล้วงกระเป๋าหยิบสิ่งหนึ่งออกมา มองไปที่ลูกชาย รู้สึกว่าเป็นสิ่งไม่ดีไม่ยอมกินยา แม่ม่ายบีบคอให้ลูกกินยาให้ได้ จนตายคามือ จากนั้นให้ลูกสาววัยสี่ขวบและสองขวบ กินยาตายกันหมดทั้งครอบครัว แม่ของสามีสาปแช่งเธอว่าเป็นปีศาจทำให้ลูกชายตาย แล้วยังฆ่าหลานตายอีก เบื้องหลังที่หญิงม่ายต้องเลือกสิ่งนี้ก็คือ ไม่รู้ว่าจะเลี้ยงลูกได้ยังไง ช่วยลูกได้ยังไง จึงไม่มีทางเลือก แต่ถ้าวันนี้มีตัวแทนประกันชีวิตมาขายประกันชีวิตให้กับสามีของเธอ หญิงม่ายคนนี้ก็จะเลือกอย่างนี้หรือไม่ล่ะครับ เด็กทั้งสามคนจะจบชีวิตหรือไม่ ตรงกันข้ามนะครับที่ประเทศสิงคโปร์ มีตัวแทนประกันชีวิตไปขายประกันชีวิตให้นักบริหารหนุ่ม แต่ก็ขายไม่ได้ เนื่องจากสาเอ่อเนื่องจากมีเลขานะ ซึ่งเป็นภรรยาคอยกัน แต่นักบริหารหนุ่มรู้เรื่องนี้ดีนะครับ ด้วยการคนที่มองการไกลจึงคิดนะจึงติดต่อตัวแทนคนนี้ ซื้อประกันชีวิตนอกสถานที่อีกสองปีต่อมา นักบริหารหนุ่มเดินทางไปติดต่อต่างประเทศ เกิดอุบัติเหตุทางเครื่องบินเสียชีวิต ขณะที่มีบุตรหนึ่งคนและภรรยากำลังตั้งท้องอ่อนๆได้อีกหนึ่งเดือน ภายใต้ภาวะเศรษฐกิจของสิงคโปร์ ภรรยาได้ประกาศต่อหน้าญาติสนิทมิตรสหายว่า เธอจะเลี้ยงลูกให้ดีที่สุด แต่ขออนุญาตสามีว่าจะเอาลูกในท้องออก การตายของนักบริหารหนุ่มนี้ทราบถึงตัวแทนประกันชีวิตคนนั้น และได้มาในงานศพ และได้บอกกับหญิงม่ายว่า คุณไม่รู้หรอกว่าสามีเนี่ยรักคุณมาก แอบทำประกันชีวิตไว้ในเงินหนึ่งล้านบาท อุบัติเหตุสองล้านบาท ให้เอาเงินนี้ฝากธนาคารได้ดอกเบี้ยมาเลี้ยงลูก และให้จุดธูปบอกสามีว่าจะไม่เอาลูกออกนะ อีกคนหนึ่งนะครับ เธอทำตามด้วยเงินก้อนนั้น เธอสามารถเลี้ยงลูกได้ทั้งสองคน เจริญเติบโตจนทุกๆปี เธอจะเชิญญาติสนิทมาในงาน และเชิญตัวแทนนั้นมานั่งที่หัวโต๊ะ เมื่อทานอาหารเสร็จแล้ว เธอลุกขึ้นยืน กล่าวว่า คนที่ให้อาหารแก่เราทั้งหมด คนที่ให้การศึกษาแก่ลูกทุกคน คนที่ให้บ้านหลังนี้แก่ครอบครัวของฉัน และคนที่ทำให้แม่ม่ายอย่างฉันไม่ต้องอับอายในสายตาคนอื่น คือคนที่นั่งหัวโต๊ะ ถ้างานขายประกันชีวิตเป็นงานที่ไร้เกียรติ ขยะแขยง อยากถามว่ามีงานอะไรมีเกียรติอย่างนี้ แทนที่จะรู้สึกอับอายต่ำต้อย เรารู้สึกภูมิใจเชื่อมั่น จงยืนกรานอย่างสหภาเผย จงเข้าใจให้ถูกต้อง ถ้าคนทุกคนบนโลกนี้ท้อแท้ ไม่มีใครยอมขายประกันชีวิต ชีวิตของแม่ม่ายเด็กกำพร้า คนชราในโลกนี้ใครจะรับผิดชอบ มีไหม คำตอบคือไม่มี งานของเราเป็นงานที่สำคัญ มีความรับผิดชอบสูงมาก สิ่งสำคัญของตัวแทนก็คือการเสียสละ เพราะตั้งแต่มนุษย์สร้างอาชีพนี้ขึ้นมาในโลกไม่มีอาชีพใดถูกดูถูกถากถางเหน็บแนม และเจ็บปวดเท่ากับอาชีพขายประกันชีวิต นักขายประกันชีวิตถูกมองเหมือนตัวเสนียด สร้างปัญหา